ไม่มีล็อกมง เต้ยพงศกร แต้มบุญสูง ได้เป็น lucky fan ของจินยอง GOT7 เป็นบรรยากาศสุดฟินและน่าประทับใจอย่างมากทีเดียว เมื่อหนุ่มหล่อแดนกิมจิอย่างจินยอง หรือพัคจินยองสมาชิกวง GOT7 ที่ล่าสุดเพิ่งได้บินมามอบความสุขให้กับเราอากาเซไทย กับงานคอนเสิร์ต 2023 พัคจินยอง Fan Concert in Bangkok Secret Meeting Between You and Me โดยแสดงถึง 2 รอบด้วยกันตั้งแต่วันที่ 18 ถึงวันที่ 19 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ซึ่งงานนี้คนที่ฟินสุดๆ ไม่ใช่แค่เราอากาเซชาวไทยเท่านั้น แต่ยังมีอีกหนึ่งหนุ่มนักแสดงสุดเท่อย่างเต้ยพงศกรเมตตาริกานนท์ที่ประกาศตัวเองเป็นหนึ่งในอากาเซไทยเมื่อช่วงปีที่ผ่านมา แถมยังมีโอกาสได้ติดตามหนุ่มๆ GOT7 ในหลายๆงานอีกด้วย ซึ่งงานนี้ก็ถือได้ว่าเป็นงาน meeting คอนเสิร์ตของหนุ่มจินยองที่เจ้าตัวก็ไม่พลาดโอกาสสุดฟินมาร่วมสร้างความทรงจำกับไอดอลหนุ่มในงานที่ผ่านมาเช่นเดียวกัน โดยภายในงานก็ได้มีเกมร่วมสนุกให้กับแฟนคลับที่เกิดในเดือนกุมภาพันธ์อีกด้วย โดยให้เขียนกระดาษโน้ตใส่กล่องสุ่มเพื่อให้จินยองจับฉลากเลือก lucky fan ขึ้นมารับของขวัญบนเวที ซึ่งงานนี้หนุ่มเต้ยที่เกิดในเดือนกุมภาพันธ์ก็ได้ร่วมเข้าเล่นเกมในครั้งนี้ด้วยเช่นกัน โดยหลังจากเริ่มงานจนถึงช่วงจับฉลากเลือก lucky fan นั้น หนุ่มจินยองก็ได้จับฉลากขึ้นมาเองกับมือ ซึ่งสุ่มหยิบกระดาษโน้ตระบุเลขที่นั่งของ lucky fan และหนึ่งในผู้โชคดีก็คือหนุ่มเต้ยพงศกรนั่นเอง และนั่นก็ทำให้แฟนๆทั้งหอนั้นกรี๊ดสนั่นให้กับความแต้มบุญสูงของพระเอกหนุ่ม ในขณะที่เจ้าตัวเองก็ถึงกับตกใจ และไม่คาดฝันมาก่อนว่าไอดอลหนุ่มจะจับฉลากได้เลขที่นั่งของเขา ซึ่งในระหว่างที่รอขึ้นรับของขวัญจากจินยองบนเวที หนุ่มเต้ยก็ถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ หลั่งน้ำตาออกมาด้วยความดีใจทีเดียว ซึ่งงานนี้หนุ่มเต้ยก็ยังได้เผยเคล็ดลับกับแฟนๆว่า ก่อนใส่กระดาษลงไปเขาได้สวดมนต์นะโม3จบ พร้อมคาถาบูชาพระพิฆเนศก่อนที่เจ้าตัวจะได้เข้าไปรับของขวัญและคำอวยพร พร้อมกับกอดฟินๆจากหนุ่มจินยองนั่นเอง ซึ่งหลังจากงานเสร็จสิ้นหนุ่มเต้ยก็ได้มาอัพรูปภาพบนอินสตาแกรมพร้อมเขียนข้อความประทับใจในครั้งนี้ว่าแต้มบุญนี้ทำเอาเหล่าคนในวงการบันเทิงมากมายและแฟนคลับต่างเข้ามาคอมเมนต์อิจฉากันอย่างล้นหลามทีเดียว ซึ่งนี้ก็ไม่ได้ถือว่าเป็นความโชคดีครั้งแรกของหนุ่มเต้ยเท่านั้นเพราะเมื่อช่วงปีที่ผ่านมาหนุ่มเต้ยเคยถูกเชิญไปออกรายการร้องข้ามกำแพง ที่หนุ่มหวังแจ็คสัน GOT7 มาเป็นแขกรับเชิญสุดพิเศษในเทปนั้น แถมช่วงรายการจบไอดอลหนุ่มก็ยังลงจากรถมาถ่ายรูปกับหนุ่มเต้ยโดยเฉพาะ เล่นเอาเจ้าตัวร้องไห้ซาบซึ้งกับความใจดีของหนุ่มแจ็คสันหวังอย่างหนักเลยล่ะค่ะ ทั้งนี้หนุ่มเต้ยก็ยังได้มีโอกาสไปงานแฟนมีตติ้งของหนุ่มมาร์ค GOT7 สมาชิกอีกหนึ่งคนในวง เมื่อช่วงเดือนพฤษภาคมปีที่ผ่านมาอีกด้วย เรียกได้ว่าผันตัวมาเป็นอากาเซแบบเต็มตัว แถมแต้มบุญก็ยังสูงอย่างมากจริงๆ